สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับ วันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มาอัปเดตควายในคอกคือเก่านะครับ มาอัปเดตแม่อุทัย นะครับ ซึ่งเป็นแม่ควาย ไส้น้อยนะครับบ่ใหญ่นะครับ ประมาณ136 37นะครับ แต่ว่าลูกคนนี้สุดยอดพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ กับพ่อเพิ่นเจ้าเพชรพันล้านนะครับเบิ่ง พี่น้องน้องเพชรมณีสุดยอดเลยครับแม่เพิ่นก็บ่แม่นยังไงพี่น้อง นะครับ สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็ว่าสิเป็น แม่ดอกทองนะครับ เป็นหยังจังเอิ้นแม่ดอกทองหางเพิ่นอมม่อนนะครับ อันนี้ก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังกันเลยนะครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าหางดอกนะครับ ตอนนี้ก็ท้องได้9 เดือนนะครับ ท้องได้9 เดือนเต็ม นะครับ9 เดือนกับ3 วันแล้ว พี่น้อง3-4 วัน3-4 4 วันนะครับ ก็ท้องเจ้าเพชรคือกันนะครับ ก็มารอลุ้นกันยาวๆสำหรับแม่ใส่145นะครับ ว่าสิเป็นจังได สำหรับมื้อเช้านี้นะครับก็ไปอัปเดตนะครับผลงานเจ้าเพชรพันล้าน นะครับที่เกิดจากแม่130บวกเช่นกันนะครับก็ออกมาเป็นตัวเมีย ก็ดีอกดีใจแทนไอ้ไส้เพิ่นนะครับ ที่เพิ่น ได้ นำแม่พันธุ์ถึง6โตวนะครับมาผสม เจ้าเพชรพันล้านไว้นะครับ ก็เพิ่นก็ได้ตัวเมีย4โตว นะครับก็ได้ตัวผู้2ก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นแจ้งข่าวมาผมก็ไปมื้อเช้านี้แล้วก็ คลอดแต่หมู่บ้านว่าซั่นนะครับผมก็ไปเบิ่งแล้วก็โอ้สุดยอดนะครับผลงานถือว่าสุดยอด สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจ อยากนำแม่พันธุ์นะครับ เข้ามาผสมจริงเจ้าเพชรพันล้านก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ตั้งคอกผมก็อยู่อำเภอพังโคนนะครับ บ้านนาเมืองน้อยทางไปอำเภอวาริชภูมิก่อนที่ถึงโรงน้ำแข็งกอนเดชนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ ผ่านไปผ่านมาก็สิสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะครับก็สิเป็น ป้ายร้านอาหารตามสั่งซักอบรีดนะครับ ก็ มาแต่อำเภอพังโคนก็สิอยู่ฝั่งทางซ้ายมือถ้ามาแต่ อำเภอวาริชก็สิอยู่ฝั่งทางขวามือนะพี่น้องเด้อ ลองมาสอบถามหรือว่าเขามาชมตัวจริงเจ้าเพชรพันล้านกัน ได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับและ ยินดีพูดคุยมากินข้าวกินปลาน้ำกันนะครับเว้ามั่วหัวมวนน้ำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันพ่อกับลูกเพิ่น ไปอยู่ใกล้กันแล้วพี่น้อง เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันบัดนี้ นี่แหละครับน้องเพชรมณี วัย3 เดือน กับ 22 วัน 23 วันมั้งครับ ประมาณ 23 วันนะครับ น้องเพชรมณีนะครับ กับพ่อเพิ่นเจ้าเพชรพันล้านนะครับ รูปทรงกะสิประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็ได้นำมาไว้นำพ่อเพิ่นเพื่อให้พี่น้องผ่านไปผ่านมาหรือแวะเข้ามาชมเจ้าเพชรพันล้านก็สิได้เห็นผลงานเพิ่นไปนำนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนื้อโตก็อาจจะมอมแมมแหน่จักหน่อยนะครับก็เป็นควายที่เลี้ยงธรรมชาตินะครับบ่มีคอกนะครับ ผูกไว้ข้างเฮียนพี่น้องหมู่เพิ่นก็จนหัวเราย่อ <laughs> พุ่นละแต่ก็บ่เป็นหยังมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นธรรมชาติเบื้องตาดหลังเพิ่นครับน้องเพชรมณีนะครับ เป็นควายที่มีสีสวยงามนะครับหน้าตาน่ารักนะครับเบิ่งเอาครับบั้นท้ายเพิ่นพลังน้ำนมแม่เพิ่นก็ดีนะครับก็บวกทั้งพ่อทั้งแม่ไปนำกันนะครับก็ได้รูปทรงบ่ว่าสิเป็นทั้งพ่อก็ดีทั้งแม่ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นว่าแต่สิย่องแต่พ่อพันธุ์อย่างเดียวเด้ก็ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์ที่จะถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาได้ดีพร้อมนะครับก็ลองเอามาปรับใส่เบิงหรือว่าเปิดใจเบิงนะครับ พี่น้องว่าเจ้าเพชรพันล้าน เป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ใกล้ก็ดีอยู่ไกลก็ดีนะครับสำหรับปีหน้าผมก็มีแผนนะครับ มีแผนว่าสิรีดน้ำเชื้อเพิ่นอยู่หามีพี่น้องสนใจนะครับก็สิได้แจกจ่ายให้พี่น้องเพิ่นไปกระจายสายพันธุ์เจ้าเพชรพันล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเบิงรอเบิงประมาณปลายปีนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดสิลองเทสเบิงนะครับ ส่วนราคาก็ยังสิบ่ทันฮู้นะครับก็สิลองเบิงซะก่อนเทสเบิงก่อนนะครับ ว่าน้ำเชื้อเพิ่นสิวิ่งดีบ่นะครับหามีพี่น้องเฮาสนใจนะครับสิมีพี่น้องเฮาสนใจบ่น้อควายบ้านๆนี่นะครับสำหรับเจ้าเพชรพันล้านนะครับบางคนอาจสิบ่ทันรู้นะครับสำหรับพันธุกรรมของเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับสำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็ได้แม่ตากสายเพชรอุดรนะครับส่วนประวัติการเข้าสนามก็เข้า4สนามนะครับก็มี3รางวัลนะครับก็สิเป็นรองแชมป์2สนามแล้วครับรางวัลชมเชยอีกสนามหนึ่งนะครับก็พอได้มีติดบ้านไว้นำเพิ่นพอได้อ้างเพิ่นนำนะครับ <laughs> เฮ็ดจังใดเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดไปด้วยใจรักพี่น้องเอ้ยเลี้ยงไปด้วยใจรักนะครับทำในสิ่งที่เฮาชอบชอบในสิ่งที่เฮาทำนะครับ สักวันก็สิประสบผลสำเร็จเองนะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้อง มันก็บ่แน่นอนเสมอไปอันใดก็ได้นะครับ ก็เลี้ยงจั่งซี้แหละครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับยามมื้อแลงก็เติมอาหารแหน่เล็กน้อยนะครับ ให้เพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะผอมแหน่จักหน่อย เจ้าเพชรพันล้านก็ได้ เพราะว่าผมก็สิเริ่มให้อาหารเพิ่นอีกแล้วละ เพราะว่าเกิดช่วงออกพรรษาอาจมีงานประกวด อาจจะพอได้ออกไปโชว์โต ให้พี่น้องเฮาได้เห็นแหน่นะครับ แต่ก็บ่แม่นโตใหญ่ปานใดเด้อครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็บ่แม่นควายใหญ่ปานใด ก็สูงประมาณ 160 บวกนะครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องยอมรับว่าแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร ก็สิบ่แม่นควายที่สูงปานใด แต่ว่าเป็นควายเจ้าเนื้อเจ้าหนังแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สินำผลงานเพิ่นไปโชว์นำนะครับ ถ้ามีงานประกวดอยู่ใกล้นะครับ อันไกลหลายก็คือสิบ่ได้ไป อันอยู่เลาะใกล้เฮาก็สะดวกไปก็สิไปนะครับ ไปให้พี่น้องเฮาได้เห็นกันนะครับ ว่าเป็นจั่งใด ก็เป็นควายบ่แม่นอย่างใหญ่อย่างหยังหรอกครับ ก็เป็นควายอยู่ในเกรดกลางๆนะครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็ 160 บวกนะครับ ก็เป็นควายเจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ พี่น้องทั้ง FC หรือว่าพี่น้องผู้เพิ่นเคยใช้บริการ เพิ่นก็ให้ฉายาว่าบักหนูพุกหนูตะเภาว่าซั่น เฮ็ดตูยูอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับ ก็ดีอกดีใจนำเพิ่นนะครับ ส่วนอายุเพิ่นก็ 3 ปีนะครับ 3 ปี 1 เดือน กับอีก 13 วันนะครับ โอ้ย แม่นบ่ล่ะ ประมาณนี้แหละครับ ส่วนฟันเพิ่นก็สิเป็นฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็ได้นะครับ ฟันยังแน่นเปียกนะครับ พี่น้อง ก็เพิ่งจะ 3 ปี กับบางตัวก็ 3 ปี 3 ปีเศษๆนะครับ 3 ปี 1 เดือน 2 เดือน กับบางตัวก็ขึ้นเป็นฟันแท้สองคู่ก็มีนะครับ บางตัวนะครับ มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของเพิ่นนะครับ บางตัวนี่แค่ 2 ปีกับฟันร่วงแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้ากันบ่ได้นะครับ เอา ย้ำอีกทีนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจอยากเข้ามานำแม่พันธุ์นะครับ เข้ามาทับจริง หรือว่าอยากมาชมตัวจริงเจ้าเพชรพันล้านก่อนกะ เบอร์โทรผมกะ 082-260-3253 นะครับ เอกชัยคอกควายไทยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอพังโคนนะครับก็แวะ มาชมตัวจริงได้นะครับ แล้วก็ มาชมพ่อพันธุ์เพิ่นแล้วก็สิได้เห็นผลงานเพิ่นพร้อมนะครับก็สิได้มาเบิ่ง แม่ สาวน้อยเพชรมณีนะครับว่าเป็นจังได สำหรับ แม่ เกรดนี้ลูกออกมาประมาณนี้นะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งได้นะครับ กับผลงานเจ้าเพชรตัวใดที่ คลอดออกมานะครับผมก็สิไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลายๆตัวนะครับ ว่าเป็นจังใดจังใดนะครับ เพื่อเฮาก็สิได้ เพื่อพี่น้องนะครับเพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงแม่พันธุ์อยู่ในคอกเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดที่สนใจในพันธุกรรมเจ้าเพชรพันล้านก็ได้นะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ หลายตัวหลากหลายตัวก็ดีทุกตัวนะครับพ่อพันธุ์ทุกตัวในทั่วฟ้าเมืองไทยก็มีดีทุกตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับจะเลือกใส่พ่อพันธุ์แบบใดกับแม่พันธุ์ลักษณะ แบบใดของเฮานะครับ เอาไปปรับแก้ใส่กันนะครับ เฮาก็คอยพัฒนาไปเฮาสิค่อยๆประสบผลสำเร็จเองเด้อพี่น้องเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง นะครับ คอยปรับไปว่าแม่พันธุ์เฮาแบบนี้ อยากปรับ สายพันธุ์แบบนี้มาใส่ มันสิเป็นแบบใดแบบใดนะครับ ก็ดีทุกตัวนะครับ ก็อยู่กับดุลพินิจของพี่น้องที่จะเลือกใส่ พ่อพันธุ์นะครับสำหรับพ่อพันธุ์นี่ดีทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่หรือว่า FC เจ้าผู้ดิดกะไทยถามมากกะ สำหรับเจ้าผู้ดิดตอนนี้ก็ไปประจำการอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ไปพักอยู่พุ่นก่อนนะครับชั่วคราว นะครับเพื่อไป รับใช้พี่น้องเกษตรกรอยู่ทั้งพุ่นก่อนนะครับ ก็ผมจังสีคอยนำ ขึ้นนะครับ เพิ่นเอาไปไว้พุ่นก่อนนะครับ ผสมอยู่พุ่น <coughs> สกอนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ขออำลาพาจาก อำลาพาจากไปพร้อมน้องเพชรมณีก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดที่เขามาเบิ่งคลิป จุด ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับซอยพักดันกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยอุ้มสู้กันนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจซึ่งกันและกันแชร์ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ